มเทอร์โบ เออปั่นเลยลูก ปั่นอีกลูกปั่นอีก มาเร็วมะขามเทอร์โบ เก่งลูกเก่ง มายมปั่นมั่งเร็ว เร็ว มะขามเทอร์โบมะขามปั่นอีก เนี่ย ไปมายมไปปั่นมั่งแล้ว ขี้เกียจเร็ว มะขามปั่นลูก ปั่นเลย เก่งลูกเก่งปั่นอีกลูกปั่นอีกมะขามปั่น มะขามปั่นอีกลูก ปั่นปั่นแรงๆปั่นแรงๆ ปั่นแรงๆนี่ลูก ปั่นเทอร์โบเร็วมายมปั่นมั่ง มายมปั่น เฮ้บ เอา แกแย่งปั่นทำไมแกไม่ปั่นล่ะมายม ไปมายมปั่นไม่ให้มากินโทรศัพท์ไป ไปปั่น เร็ว ปั่นสิ มะขามปั่นเลยลูก เก่งมาก เก่งเก่งโอ้เก่ง ลูกเก่งเก่ง เก่งเก่ง ปั่นเลยลูก ปั่นปั่น มายมมา ปั่นนี้ลูก มายมเธอไม่ปั่นบ้างเหรอ เธอจะมากินโทรศัพท์ตลอดเลย มายม มานี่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  เร็วปั่นดิปั่นดิขี้เกียจเดี๋ยวนี้ขี้เกียจปั่นดิปั่นเลย นี่ปั่นเป็นรูนะคะ จอมมารแท้เอาปั่นเร็วๆยม โอ้ไม่ปั่นนะมายมขี้เกียจมายมขี้เกียจมายมขี้เกียจเต้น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 มายมขี้เกียจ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  จุ๊บ <laughs>